ไปเล่นในเรื่องของการศึกษากันมั่งค่ะ วิทยาลัยการอาชีพไชยาเขาจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่หอประชุมเมืองคนดีวิทยาลัยการอาชีพไชยาอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายณรงค์วังอินผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพไชยาก็เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยมีคณะผู้บริหารอาจารย์แขกผู้มีเกียรตินักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมพิธีค่ะโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวส จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนและการหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนค่ะรวมทั้งหมดแล้วนี้สามร้อยสิบเก้าคนเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความรักและก็ความภาคภูมิใจในวิชาชีพและก็สถาบันการศึกษานะคะรวมไปถึงการตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาให้เกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของตนเองด้วยค่ะ
ค่ะโอกาสนี้ประธานในพิธีก็ได้อัญเชิญพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าความตอนหนึ่งว่าการศึกษาค้นคว้าที่สำคัญและจำเป็นอย่างแรกคือการศึกษาแนวทางลึกอันได้แก่การฝึกฝนค้นคว้าวิชาเฉพาะของแต่ละคนให้เชี่ยวชาญชำนาญแตกฉานลึกซึ้งและพัฒนาก้าวหน้าพร้อมกันนั้นในฐานะนักปฏิบัติซึ่งจะต้องทำงานและแก้ปัญหาต่างๆรวมกับผู้อื่นฝ่ายอื่นอยู่เป็นปกติทุกคนจำเป็นต้องศึกษาแนวทางกว้างควบคู่ไปด้วยการศึกษาตามแนวกว้างนี้ก็หมายถึงการศึกษาให้รู้ให้ทราบถึงวิทยาการสาขาอื่นๆตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและวิวัฒนาการของบ้านเมืองและสังคมในทุกแง่มุมเพื่อช่วยให้มองเห็นให้เข้าใจปัญหาต่างๆอย่างชัดเจนถูกถ้วนและสามารถนำวิชาการด้านของตนประสานเข้ากับวิชาด้านอื่นๆได้โดยสอดคล้องถูกต้องและเหมาะสมนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ